สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินที่ดองกี้อยู่สาขาใกล้กับร้านกัสโต้ที่เรากินข้าวเมื่อกี้เลย แล้วก็ดูสิทุกคนของเล่นมันไม่เหมือนกับที่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นตกปลาเนี่ย
ตกไหม
ปลาอ๋อแล้วพอตกมาก็ต้อง
เอาเพนะ เอาเพห้าเนี่ย
ต้องแบบมาลุ้นว่าเราจะได้อะไรแบบนี้เหรอ
ใช่ แล้วในปลามันมีอะไรอ่ะ
เฮ้ย อันนี้เป็นแบบอะไรไม่รู้
เฮ้ยสอยห่วงยากออก เฮ้ยแล้วแสดงว่ามันมีโอกาสไม่ได้ด้วยเหรอ
เหรอ นี่มันมีน้องบิโก้ด้วย น้องบิโก้
โฮ้ยทำไมไม่เอาตัวเนี้ย
อันนี้เป็นตักไข่ค่ะ คีบไข่
น้องอ่ะสีสวย
คีบไข่ เฮ้ย นี่น่ารักเนาะ
ตักไข่แล้วมันจะตักขึ้นเหรออันเนี้ยจกตามากเลย
ใช่ ลื่น แต่เขามีอันนี้ด้วยนะคะ คนที่เคยได้อ่ะ หน้ามาหรือเปล่า
โอ้ย เออว่ะ
คลิปนี้จะอันคัดนะคะ ถ่ายไปเรื่อยเลยค่ะ
อุ๊ยพี่เออยากได้อันนี้แล้วเนี่ย นี่ไงดราก้อนบอลแบบแปลงร่างแล้ว
อ๋อ โอ้มันหล่ออะ
ไม่นุ่นเขาให้คีบที่นู่นอ่ะ เยอะอยู่ แต่ว่าข้างในมันจะได้อะไรอ่ะ อย่างน้อยได้รางวัลน้อยก็ยังดีอ่ะ แต่ไม่รู้มีเปล่า
ไม่ให้มันคีบให้ได้ก่อนบางทีมันคีบไม่ได้นะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวมาเอาตุ๊กตาพิชาก่อน
เอา เอาเหรอ
แต่ว่าสองร้อย
ถ้าห้าร้อยจะได้สามครั้งไง
สี่ร้อยได้สองครั้งห้าร้อยได้สามครั้ง
ก็หกร้อยมันได้สามครั้งแต่มันลดร้อยหนึ่งอ่ะ โอ้โหหยอดใหญ่เลยค่ะ สรุปก็เอาห้าร้อย
มา พี่ชา
本日はご来店ご利用いただきまして
เดี๋ยวเจจะเอาตุ๊กตาไปให้
หัวมันใหญ่ไป
誠にありがとうございます。当店では
เอาตั้งแต่
青少年の健全な育成のため、
โอเค
また法令に基づき
ทีเดียวได้เลยพี่ชา
お酒やタバコを販売する際、年齢確認を徹底しております。
เราจะเอาใส่กระเป๋าไปไหนไปฮึบ
はたち以上のお客様にも
เออพี่ชา
ご年齢を確認させていただくことができます。
อึดเอ้ยก็โยกมาอยู่นะ
運転免許証、パスポート、
แล้วใครจะคีบน้องกล้วยมันอะ
マイナンバーカード、在留カード、健康保険証、
ไม่เห็นน่ารักเลย
各種福祉手帳、
ฮะ มันประหลาดมากเลยอะ
顔写真付きの学生証、ご年齢の確認できる証明書のご提示をお願いいたします。お客様にはお手数をおかけしますが、ご理解ご協力のほどお願いいたします。引き続きごゆっくりご覧くださいませ。本日はご来店ご利用いただきまして誠にありがとうございます。
พี่ชา มันหนักจังอะ
คราวนี้ต้องเอาที่ไหน เอาหัวมันเลยเหรอ
ไม่ มันได้แค่นี้
อ๋อแต่มันสุดแค่นี้อยู่ดี
โอเค
ได้แล้วแหละพี่ชา
พี่ชา พี่ชา โอ้ยพี่ชา
อุ๊ย
ตอนนี้แหละพี่ชา
<laughs>
แล้วกี่ครั้งอ่ะ อ้าว
หมดแล้วสามทีแล้ว
เอาหมดได้ไง
ห้าร้อยมันได้แค่สามทีเอง
อะไรวะ
<laughs> อาการมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ คีบครั้งเดียวไม่มีจริง อย่าหยอดนะร้อยเยนอ่ะ หยอดแบบที่มันได้แถมไปเลย
เอ
แล้วมันจะคีบหรอแบบเนี้ย ไอ้เจ้าหมีนี่มันบังโอ้ยมันเอาแล้วน้องพลิกมาอยู่นี่แล้วมันจะคีบได้ได้ไง
โอ้ย ไม่ใช่ มันอาจจะได้ก็ได้
เอาไม่บอกเขาเอาล่ะ
บอกได้เหรอ
พี่ต่ายบอกว่าบอกได้นะ เนี่ย
เฮ้ยได้
เนี่ยมันก็รูดอะดิ เนี่ย
เอา
น้องมาติดอยู่นี่แล้ว
ไหนอะเขา
นี่ไง
Can I move?
เนี่ย
เอาก็เหลือศูนย์ครั้งแล้วของเจนอะ
เอาเมื่อกี้หยอดไปห้าไม่ใช่เหรอ
เออ ใช่ไหมวะ เอ้า เอ้าหมดแล้ว เออ
มันเหลือครั้งหนึ่งนี่หว่า
ใช่ One play ใช่ไหมวะ
ใช่นะเพิ่งคีบไปแค่สองทีเองแล้วพี่น้ำ
หรือสามแล้ววะ
เออว่ะ
สามแล้ว
อ๋อทีนึงแล้วก็พอเสียอีกสองทีอะเหรอไอหมายถึงว่าที่คีบแล้วรูดส
อ้าวแล้วมึงกูให้มึงมุกไหมอ่ะกู
แล้วจะไม่เอาแล้วเหรอ
เออ ก็น้องไม่มาเลยอ่ะ มีสองร้อยไหม
ฮะ มันยากนะ
วายมี
มีเหรียญห้าร้อยเหรอห้าร้อยป้าแก้วมีเยอะนะต้องไปไถ่ป้าแก้วมา
เหรอ
เจ๊เขาบอกว่า
How much you put in? เอ่อ five hundred
ไอ้มูฟไปแล้วมูฟไปสองครั้งก็ต้องไปดูในนี้เหรอ
หนูก็แหละ เหรอ
ไม่แน่ใจ
何回プレイできましたか？
ご来店中のお客様にマジで感謝してます。
เฮ้ยอะไรวะ
マジがじゅっしゅうねんを記念したマジ超感謝を込めて
เอากิฟเอาพังเลย
な回数は何回プレイできました
マジ超感謝祭開催中。マジ感謝祭とは、感謝そのいち、ろくがつだけお客様の評価 から選ぶマジ価格商品数がにばいでお得倍増。
How many time แล้วนะ Two
อ๋อ
マジボイスで高評価いただいたお客様が本当に欲しいものが安くなるマジ価格。ろくがつは感謝を込めてお客様の投票にばい反映。対象商品はマジカアプリでチェックできますよ。
เอาเขาก็แก้ให้ด้วยเหรอ เอานี่ไงอ๋อมันคืนมาเหรียญหนึ่ง เออเราจำไม่ผิด
感謝そのに、ポイント還元祭。当社オリジナルブランド商品がじゅっパーセントポイント還元。対象のオリジナルブランド商品の購入でポイント還元。さらに今回指定
อาริคาโตโกไซมา ส
แสดงว่ามันเคยเกิดขึ้น
商品は還元率がアップします。
ใช่
マジカアプリからのエントリーが
แต่เขาก็ให้แค่ทีเดียวใช่ไหม
期間はろくがつさんじゅうにちまで。
เอาแสดงว่ายังมีหวัง
詳しくはマジカアプリまたは店頭ポスターをご覧ください。
พี่ชา
มันเกี่ยวไอ้ตัวพวกข้างล่างนั่นแหละมันถึงไอ้นี่อ่ะ
เออ
เฮ้ย น้องทำไมหนักจัง
เออทำไม พี่ชา
ของพี่ชามันไม่ได้สักอันเลยมันไอ้นี่
เออ อ้าว
ไม่ได้ต้องสองร้อยถึงจะได้ทีนึง
อ้าวเหรอ
มันตัวใหญ่ใช่ เอาเลยเหรอ เอามั่วซั่วเลยนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
มันบิดแล้วมันบิดขา
เอ๊ะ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  เอ้ยมันไหวจะได้อะไม่ได้แล้วพี่ชา
พี่ชา
ยกเลิก ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าค่ะ
พี่ชาบอกว่ามันกินที่กระเป๋า
ทำไมมันยากจังวะ
มันตัวใหญ่
เห็นแล้ว
<laughs> แล้วพี่เอหายไปไหนแล้วเนี่ย
โปเกมอน
เอาให้หนึ่งเหรอ
โอ้คีบไม่เป็นอ่ะ
แพงอ๋อมันคีบไข่
ทำยังไงก็ไม่ เฮ้ยอันนี้ถูกนะ
ก็มันมีโอกาสไม่ได้มั้ง อ่ะถ่ายหน่อยเดี๋ยวไปดูซิพี่เอหายไปไหนเนี่ย
โปเกมอน อันนี้เป็นแบบตักไข่ เราจะตักได้อะไรอ่ะ ตักแบบไหนก็ไม่รู้ อันนี้เหมือนสอยดาวเลย น้อง เซ็งว่ะไม่ได้ตุ๊กตาพิชาเลย เฮ้ย เฮ้ยพี่น้ำ เหมือน
โอ้เนี่ยแบบน้องตูนชอบ
เหมือนดึงบ้านเราเลย
กี่บาท
ไม่รู้
อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ประตูขวากระชาเอ้ยไอ้ที่ตุ๊กตาเออกี่บาทอะจ่ายตรงไหนวะเนี่ย
แบบขูดอะ จะได้แน่ไหมล่ะ
อ๋อแปดร้อยแน่ทำไมแพงจังอ่ะ
ก็คงได้แน่ไง แต่ว่าไม่รู้ตัวไหน
หรอ
อืม เฮ้ย อันนี้คีบขนม พี่น้ำคีบลูกอม
แก้วจะได้ของปะ
อร่อยเหรอวะ
คีบเราได้หรือเปล่าได้
โอ้ย อยากได้ตุ๊กตาให้พี่ชา ทำไง น้องไม่ไม่กลับบ้านด้วยกันล่ะ เฮ้ย เจจะเอาตุ๊กตาให้พี่ชาให้ได้ หมดไปแล้วหนึ่งพันสองร้อย เซ็งว่ะ แล้วแพงด้วยที่เนี่ย
เหรอ
สองต้องสองร้อยเยนอ่ะหนึ่งครั้งอ่ะ
เอ้ามันมีตู้คีบตรงนี้ด้วยเหรอ
ได้ละหนึ่งสองสาม ห้า ห้าร้อยเยนได้สามครั้ง ทำสูตรทำสูตร
หัวมันหนักไม่ใช่เหรอ
ใช่ ก็เหมือนตัวอิคุรามิแหละ ตัวสีดำอ่ะ เฮ้ย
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 เอ๊ะ เฮ้ย ใกล้แล้ว ใกล้ถึงรอบแล้ว
มันต้องเกี่ยวขาให้ได้อะ
เอาหัวแม่งเลย
เฮ้ย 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 ได้แล้ว เฮ้ย
โอ้ ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้าย เฮ้ย โอ้ เซ็งว่ะ
ไม่ได้
ซื้อไม่มาร้อยอ่ะ ได้ไหม พี่ช้า
เฮ้ย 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 ไม่ ไอตอนสุดท้ายที่มันหัวมันจะเหลือนิดเดียวอ่ะ มันต้องเกี่ยวอะไรให้ได้นิดนึง นั่นน่ะ
เออ
ที่เราคีบไอ้นั่นแหละ สนุปปี้อ่ะ
อ่า เฮ้ยมันจะได้ ตอนนี้แหละ
เนี่ยมันต้องเนี่ยมันต้องติด
มันเกี่ยวอันนี้อ่ะมันไปเกี่ยวตัวอื่นอ่ะเมื่อกี้
เออ
เอาหมดแล้ว
เอา
ไม่ได้หรอกพี่ชา
ไม่ได้อ่ะมันอยู่ในตู้ต่อไปนะ
โอ้โหหมดไปอีก สี่ร้อยหกสิบ สี่ ห้าร้อย
ไม่ได้ต้องพัน
ห้าร้อยบาท
ต้องพันขึ้น พันเยนขึ้นอ่ะถึงจะได้
ก็เจหมดไปสองพันสองร้อยเยนแล้ว
เหรอ
เออ ก็ห้าร้อยบาทไทยอ่ะ ไป พิชาไม่ได้หรอกนะ
<laughs>
ไปดูดิ พิชา
เอามาได้แค่นี้เหรอเนี่ย
ก็ใช่ไง
โยกมาไม่ได้เหรอ
ฮะ พิชาจะได้ไหม ตาเดียว แบบโชว์ฝีมือ เนี่ยมันชอบจะไปเกี่ยวตัวอื่นแม่ โอ้ย
โอ้ย แม่งหนักมากเลยนะ
หนักไม่มีแววหรอก
ไม่ได้
มันยังไม่ถึงรอบมันมั้ง
อืม
ไปดีกว่าเสียตังค์เยอะละ เราพาไปโซนอื่นกันบ้างดีกว่านะคะ ดองกี้ที่ญี่ปุ่นมีอะไรน่าสนใจ อันนี้เป็นพวกของเล่นอะไรอ่ะ โอ้ยเซ็งว่ะ อันนี้เข้ามาก็จะเจอกับเครื่องสำอาง ว้ายขนมน่ารักจัง ขนมเป็นรูปฟูจิ อันนี้น่าอร่อยมากนะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ ส่วนอันนี้จะเป็นแคนตาลูป แล้วก็อันนี้จะเป็นมัทฉะสำหรับใครที่ชอบ น่าอีทมาก แล้วก็ถ้าใครจะซื้อของฝากแบบถ้าเจอแล้วก็ซื้อเลย เพราะว่าของฝากแต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกฟูจิ น่ารักน่ารัก โอ้ยเซ็งว่ะแม่ง ไม่ได้ตุ๊กตา อันนี้ก็มีของเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ โอ้ยมีรองเท้าแบบนี้ด้วย ว้ายน้อง โอ้โห ไม่น่าไปเสียตังค์เลยเมื่อกี้ ซื้ออันนี้ให้พี่จาก็จบ หมดไปตั้งหลาย เอาตัวน้อยไปแทน ว้าย ตัวนี้น่ารักจัง ตัวน้อยน่ารัก เซ็งว่ะเมื่อกี้ โอ้อืม อันนี้เป็นรองเท้า อันนี้เป็นกระเป๋า โอ้ มีแปรงสีฟันด้วยนะคะ สำหรับใครที่เป็นสาวกซานริโอชอบก็ต้องมาโซนนี้เลย มีแต่ของน่ารักเต็มไปหมด เฮ้ย โอ้ยพี่ชาทำไมนี้น่ารักนะ ไม่อยากรู้งี้ไม่ไปคีบดีกว่า พี่ชายอยากได้ตัวนี้นี่ ใช่ไหม พี่ชายบอกว่าพี่ชายอยากได้ตัวม่วง โอ้ยอยากคีบได้มากกว่า น่ารักจัง อันนี้เหมือนเป็นบาร์บอม อืม หวี น่ารักนะ ว้าว โอ้ย เมื่อกี้ไม่น่าไปหยอดเลย อันเนี้ยราคาที่หยอดอะเท่ากันเลยกับถ้าซื้อเอง เสียดาย เฮ้ย น้อง ว้าย น่ารักเกินปุยมุ้ย อันนี้เหมือนขนแกะเลย
課外授業のテーマは宝探し。パルデア地方で
นี่ตัวดองกี้เหรอ
宝物を探す旅に出ます。待ち受けるのはみっつの大きなストーリー。一つはシリーズおなじみのジムバトル。やっつのジムをめぐってチャンピオンランクを目指します。本作ではジムへの挑戦に決められた順路はありません。
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย น้อง
あなただけのチャンピオンロードを作りましょう。
อ๋อ น้องเปลี่ยนหน้าได้นะคะ นี่เป็นคนอ้วนค่ะ แล้วน้องก็เปลี่ยนหน้าเป็นคนน่ารักได้ฟึ๊บ
残りふたつのストーリーも驚きと発見がいっぱい。どの順番で進めるか、すべてはあなた次第です。
<laughs> พี่ชา เซ็ง
パルデア地方の伝承を研究する博士、オーリム。
อืมนี่มีเสื้อด้วย เสื้อกันหนาว
学校の校長、クラベル。生物学を担当している担任の先生、ジニア。
โปเกมอน
バトルが大好きな友達、ネモ。
เฮ้ย มาริโอน่ารักจัง
料理が得意な先輩、
เป็นมาริโอเบบี
人見知りの同級生、
เห็ดหัวเห็ด
ボタン。氷タイプのジムリーダー、
เฮ้ย หัวเห็ด
ルーシャ。さまざまな出会いによって、冒険はさらに彩られていくことでしょう。
เฮ้ย น่ารักจัง
パルデア地方には
อันนี้เป็นมาริโอตัว
さまざまなポケモンが生息しています。
นี้อู้
このポケモンはパルデアの姿もウパー。毒の粘膜で全身を覆い、陸上で暮らしています。触るとしっとりすべすべもちもちなパキモッチ。巨大な体を持ち、
ตัวดองกี้
硬い角で周囲を凍らせるパルクジラ。
โอ้ย
そして
เป็นเซ็ง
冒険の最初に選ぶことになるパートナー、ニャオハ。
เฮ้ย นี่ไงอีตัวนี้เหรอ ที่คีบให้พี่ชายแต่คีบไม่ได้สักทีอะ
クワッス。
ที่ตอนอยู่โตเกียวอะ โอ้ย หนักชิบเป่ง
たくさんのポケモンと出会い、ポケモン図鑑を完成させるのも楽しみの一つです。
ทำอะไร
เห็นพี่ชาชอบจังเลยแบบเนี้ย
ก็ใช่ไง
แล้วกระเป๋าอยากได้กระเป๋าผ้าบางๆใหญ่ๆ
เอาทำไมมันขี่กันวะ
ซื้อเลยเนี่ยไม่ต้องไปหยอด
เออ เมื่อกี้แม่งไปหยอดหมดตั้ง
ปวดขี้วันนี้อันนี้มีห้องน้ำเปล่าวะ
สองพันสี่
อุ้ยอันนี้มันทำไมมัน โอ้ยวางหน้ารถเหรอเนี่ยโคตรน่ารักเลย
パルデア地方を満喫しましょう。
ใช่หรอ
ก็ไม่รู้อ่ะ
พันสอง
ทำไมมันนิ่มจังอ่ะ สองร้อยห้าสิบบาทแพงไหม
เซ็งว่ะ นี่มาดูอีนี่ตัวนี้
ใส่
やり方役
น้ำ
テラスタル。
สองพันอ่ะได้ไหม <laughs> กี่บาท
ตัวเจ้าปัญหา แต่ว่าวันนั้นขามันไม่ได้เป็นแบบนี้
ไม่หัวมันอันเนี้ยสวยกว่าแต่อันนี้เท่าไหร่
อืม หมื่นสอง
โอ้หายไปพันสองอ่ะเนี่ย
パルデア地方ではすべてのポケモンがテラスタルでき、
เนี่ยเหรอที่อยากได้กันอ่ะพี่ช้า
タイプが強化されて技が強くなります。テラスタルをすると
ห้องกุญแจ ตลกจ้ะ
そのポケモンの持つテラスタル。
น่ารัก
例えば通常、イーブイは
อันนี้มันก็น่ารักเกินต้านนะ
中には草や水タイプにテラスタルするイーブイも。ぜひ珍しいテラスタイプを持つポケモンを捕まえに行きましょう。
น้อง <laughs>
เนี่ยว่าแล้วพี่ชาต้องชอบอันนี้
อันไหน พี่ชาไม่ชอบไปตัวม่วงแล้วเหรอ
อันเดียวกันเปล่าวะ มันเนี่ยมันอยากได้แบบเนี้ยแต่ไม่มีลายได้ไหมแพงมากเลยเนี่ย
อืม
อ้าวไหนวะ
เนี่ยตัวม่วงอ่ะ
เนี่ยคืออะไร
ฮะ
อันนี้คืออะไร
พวงกุญแจไม่ใช่เหรอ
พวงกุญแจใช่ไหม
เนี่ยวันนั้นพี่ชาบอกว่าในตู้พี่ชาอยากได้ตัวนี้อ่ะ
ไม่เมื่อกี้มาดูอยู่เท่าไหร่นะเออสองร้อยสอง
สามพัน
เออเจ็ดร้อยแปดร้อย
อืม แล้วน้องมีถือกระเป๋าด้วยอ่ะ น้องถือกระเป๋าอ่ะ
มีที่ม้วนผม <laughs> มีที่ม้วนผมด้วย